ณัฐรังสี
ค่ะนอนเนนไม่อากาศถอฐานรอเรือไม่อากาศงองูสอเสือสระอีสี
นี่เนาะ
ค่ะ
ตัวแทนจุด
ตัวแทน จุด ที่เมื่อกี้ถวายหลวงพ่อ 3,200
ใช่
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ผ่านแล้วให้ผ่านนับ
อาจารย์
เดี๋ยวผมจดผ่านสักการะให้
หลักๆ
หายมันไม่มีกระดาษของโยมมีไหม
นี่
ผ่านเอาคุณแม่สุภาพเลิศอนันต์สกุลเอาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นั่นแหละ ด็อกเตอร์อัมพันธ์นั่นแหละจะใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะผ่านสักการะ
รองศาสตราจารย์
เออ จดไปให้น้องเขา
แต่ประธานนั้นคือผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ผ่านผู้ใหญ่บ้านต่อไปสักการะน่ะ
เข้าถวายสักการะนะ
ด็อกเตอร์อัมพันธ์
เข้า
แล้วก็คุณแม่สุภาพเลิศอนันตสกุลสอการปูนจากสอการปูน
เข้าถวาย สักการะเอาหนึ่ง รอสอดอรอ
เดี๋ยวฮะ อ๋อ
อำพันธ์พรหมบุตร
เราเย็บต้องถือไว้ ประกาศเรียนเชิญเราไปถวายก็ถวายให้กู เหมือนอาจารย์ถนอมก็อาจารย์ถนอม
สองอะไรคะ
สองคุณแม่สุภาพเลิศอนันตสกุล
สุภาพใช่ไหม เลิศใช่ไหม
อานันตสกุลเลิศอนันตสกุล
อืม อนันต์สกุล
สาม
สาม
อาจารย์พันธ์เอาอาจารย์อำพรบอกแกชื่ออะไร
นี่ไงรองศาสตราจารย์ดรอำพันธ์พรหมบุตร
ไม่อีกคนหนึ่งอะแกชื่ออาจารย์อำพร แม่เยียบไหมคุณแม่เยียบดีล้อมแค่นั้นแหละสามคน
มันมีพันกี่พันล่ะ ไม่เยียบนะ
เยียบ
เยียเอบเยียบดีล้อม
ถวายสักการะเนาะ
ใช่ค่ะมีสามชุดใช่ไหมมีสามชุดใช่ไหม
เยียบ
อ่ะคุณเข้ามาประจำที่เลย
จะของหลวงพ่อ